อ่าลุงขอคุยทียหนึ่ง,งคือลุงเจอหลายครั้งแล้วเมื่อวานนี้ลุงก็เจอวันนี้ลุงเจออีกของราคาเนี่ยกรณีอย่างเนี้ยหนูมาดูตามลุงได้ไหมเนี่ยอย่างฟักเนี่ยลงไว้ในราคาห้าสิบบาทแต่ทาไมเวลาลุงมาคิดเงินมันเป็นห้าสิบหกบาทผมถามว่าแต่ลุงไม่โทษหนูนะแต่ถ้าเกิดหนูตอบได้ให้ตอบถ้าตอบไม่ได้ลุงขอคุยกับผู้จัดก,การนี่ พ่อลุงซี้ลุงจะจดไปตลอดแล้วลุงมาดูนี่เส้นอะงเนี่ยยาค่ายงเนี่ยเส้นใดเนี่ยลงราคาไว้หกสิบหกไอหกสิบเก้าแต่เวลาลงไปชิงเงินเป็นเก้าสิบเก้าเซเว่นเชียร์ให้เชียร์ด้วยเชียร์ของให้ตรงราคาด้วยแล้วแล้วติดป้ายราคาไว้ก็ตั้งของให้ตรงช่องด้วยลุงก็เห็นว่ามันถูกลุงก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาอันนี้เราไม่ประจานกันเราไม่ท้ากันอันนี้ เลียร์ให้ถูกต้องเพราะว่าบางคนไม่รู้เรื่องหรอกเซเว็นใจขายนะครับลมๆๆก็ไล้ลุงจะไม่พูดนะว่าเซเว่นสาขาไหนแลวเซเว่นที่ไหนแต่ทุกคนต้องรู้เพราะฉะนั้นคือร,าาราัฐบาลอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดี๋ยวเนี้ยวิธีวิธีการนรมันเยอะเนี่ยลุเถือเหลืองเนี่ยลงราคาไว้ห้าสิบแต่พอลุงไปชิดเงินมันเป็นห้าสิบหกลุงถามว่ามันเป็นไว้ได้ได้ยังไง แล้วลุงเจอไหลร,รังแล้วนะะวานนี้ลุงเจอเดี๋ยวที่ลุงไม่พูดเพราะลุงต้องรีบทํางานของลงราคา50พอมาเช็นเงิน56ทุกอย่างผิดราคาหมดเลยติดราคาให้ตรงกับตารมาเช็คบินด้วยเซเว่นแก้ไขด้วยโอเคแก้ไขนะโอเคครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้หลวงพี่ครับฝากให้ลุงไว้ว่าทําไมของมันถึงไม่ตรงราคาแล้วมีเปลี่ยน้ายใหม่ด้วย พราะงั้นพวกน้องเด็กมึงเนี่ยซื้อของเขาไม่รู้หรอกเพราเห็นว่าถูกก็หยิบเอาหยิบเอานี่ก็เนี่ยกระป๋องผ้าหนามายยีบาทเป็นไรอ่าทั้งทุกหลายอย่างเลยผ้าอนองผ้าหนามายอ่ะโอเคหนูแก้ไขนะลูกหนูผู้จัดการครับหนูเป็นผู้หนูเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับหนูเป็นผู้จัดการใช<ม>่ไหมโอเคหนูเป็นพนักงานลุงลุงลุงไม่ว่าหรอกแต่จริงๆริงนะหนูแก้ไขก็ ลุงขอขวากบอกผู้จัดการด้วยผู้จัดการสท้าขาเนี่ยหลายครั้งนะ๋ย่าครั้งต่อไปลุงจะซื้อได้เจออีกลุงไม่ยอมนะโอเคครับงั้นจบแค่นี้